สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายพามากินข้าวปลาพี่น้อง มาชมบรรยากาศ เขาเจ้าสิลงแหจ้า กำลังรื้อ ตอนนี้รื้อบัวออกอยู่จ้า กำลังรื้อบัวออกอยู่ แต่จะลงหว่านแหละจ้า จักหน่อยจั่งค่อยชมบรรยากาศ ไผสิหมานก่อนหมู่พี่น้อง เล่นน้ำหนาวๆ ล่ะตอนนี้ แผนกถ่ายทำก็อยู่เทิงฝั่งพี้ละ รื้อ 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 อยู่นี่ อยู่นี่ ได้แล้ว หอยหน่วยหนึ่งแล้ว เน่าหรือบ่เน่าน้อ หอยนี่น้อ เน่าบ่ล่ะ ถ้าเน่าอย่าถิ่มขึ้นมาเด้อหอยนั่น <laughs> เน่าปัน <laughs> เน่าจังใดว่าซั่นพ่อใหญ่เอฟ <laughs> เพิ่นบ่จักว่าข้อยถ่ายทำวิดีโอเด้นี่ เน่าจังใด <laughs> หนาวบ่พ่อใหญ่มัน หนาวบ่ หนาวคักบ่ มื้อสิเป็นตาได้ตึกบ่แหมื้อนี้ รื้อแล้วก็สิได้เมือซะบ่นี่ ข้อย รื้อ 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 ดอกเอาถิ่มขึ้นบ่ได้เด้ ได้ก่อนหมู่ละเด้แนวกินเพิ่นว่า แช่ไว้มันสิเหี่ยว ดอกเพิ่น นั่น เสื่องไว้ดีปานหยัง เสื่องไว้อย่างดีเลย บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังรื้อสายบัวออกค่ะ ยังบ่ทันได้หว่านแหจักคนเลย บรรยากาศรอบๆ มื้อนี้ลม ลมพี่น้อง มื้อนี้ลมคักเด้ หนาวคัก พวกตึกแหก็อยากมาตึกแหแต่ยามลมๆ คัก พุ้น เบิ่งติล่ะ ลมคักลมแน่บ่ ปลาหรือหยังละบ่อนอยู่หั่น ฮื้อขึ้นแล้วคือ ปลาหรือเต่า ปลากระเดิดบ่ ปลากระเดิดคือบ่อน คือเต่าบ่อนแท้ เออ ถิ่มให้มันฮอด นั่น มันลงน้ำอีกคือเก่านั่น มันสิฮอด ลงตัว ไวๆ ลงหั่นน่ะ ได้หอยแล้วจ้า ได้หอยสองสามหน่วยแล้ว ก่อนอื่นได้หอยก่อนหมู่เลย จักสิเน่าบ่เน่าหอยก็ได้ มีแต่ถิ่มขึ้นมาก็ถิ่มขึ้นมาเบิ่งบ่บุ ตัดไว้แค่นี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยจั่งชมบรรยากาศตอนหว่านแห ผู้ใดสิหมาน ผู้ใดสิบ่หมาน เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่ ตอนนี้ก็รื้อใกล้จะแล้วละพี่น้อง ใกล้จะได้หว่านแหแล้ว ใกล้จะได้ลงหว่านแหแล้ว สมาชิกมาด้วยกันเจ็ดคน แปดกับคนถ่ายทำค่ะ แปดคนกับท่านผู้ชมอยู่เทิงฝั่งนี่แหละจ้ะ ยังบ่ทันมีผู้ใดหว่านจักคนจ้ะ ยังบ่ทันได้รื้อแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแล้วก่อน สิอัปเดตให้เบิ่งใหม่จ้ะพี่น้อง